มาพบกับครูเที่ยงอีกคลิปหนึ่งนะครับเด้อนะครับคลิปนี้มากับ Yamaha QY สามร้อย นะครับเป็น sequence นะครับเป็น sequence sequence คือหยังวะดีครับ sequence ก็คือเป็นกลองเป็นเบสนะครับเป็นตัวอ่า sound module นะครับ Music Sequencer นะครับตัวนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับอมตะถือว่ารุ่นในตำนานของ Yamaha กันแล้วกันนะครับผมตัวนี้นี่คือใช้งานง่ายครับเนี่ยมีตรงกลองแล้วก็มีตรงโซโล่อยู่นี่นะครับเนี่ยฟินเนี่ยมี main A main B นะ main main B นะครับกลองก็ตั้งไว้นี่อันนี้ main B ครับโซโล่ B นี่ครับใช้งานง่ายครับตัวนี้มีมีเบสนะครับใส่เบสใส่กลองใส่คอร์ดได้นี่นะครับเนี่ยคือเด็กเขาเรียกเชื่อมโยงนะครับต่อ MIDI นะครับออกมาจากคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับนี่ Casio เอ็ม เอ หนึ่งห้าศูนย์นี่ครับนะครับเปลี่ยนคอร์ดอยู่คีย์บอร์ดได้เลยครับเนี่ยเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะครับเปลี่ยนคอร์ดอย่างนี้ครับนี่ G minor เปลี่ยนเสียงกับ MIDI นะครับนะครับถือว่าใส่งานได้หลายนะครับเปลี่ยนคอร์ดได้เปลี่ยนคอร์ดอยู่คีย์บอร์ดนะครับผมเพราะตัวนี้มันเป็นควบคุมเบสควบคุมเบสควบคุมกลองทั้งหมดเลยนะครับผมเปลี่ยนจังหวะเข้ากับสามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนจังหวะได้นะครับช้าๆนี่ช้าๆนะครับช้าๆอันนี้เป็นรุ่นที่อ่าเฮ็ดหน้าจอไหมนะครับปกติมันจะเป็นหน้าจอทึบนะครับผมเป็นโซโล่นะครับนี่สามชานะครับหรือเปลี่ยนจังหวะเข้ากับหมุนไปอีกครับบวกไปภูไทยอ่าภูไทยนะครับหรือจะเป็นลำวงนะครับนี่ครับก็ก็คือมโหรีอีสานนะครับเปลี่ยนเสียงครับอ่ามี sequence หนึ่งตัวนะครับมี sequence หนึ่งตัวมีคีย์บอร์ดเป็นคีย์บอร์ดใบนะครับมีคีย์บอร์ดใบตัวหนึ่งหรือว่าคีย์บอร์ดรุ่นใดก็ได้ที่มีช่อง MIDI แบบนี้ครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่าจังหวะเขาใส่ในนี่นะครับผมคีย์บอร์ดไม่จำเป็นต้องมีจังหวะก็ได้นะครับนี่เป็น Yamaha อ่า QY สามร้อย นะครับ Music อ่า Sequence นะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นอ่าเป็น ยู เอส บี นะครับเป็น ยู เอส บี ลงจังหวะผ่าน ยู เอส บี แต่ว่าตัวนี้เก็บข้อมูลผ่านในเครื่องได้เลยนะครับเก็บข้อมูลผ่านในเครื่องได้นะครับผมอ้าวท่านใดสนใจตัวนี้ก็ติดต่อมาครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับเด้อ สี่พันเก้าร้อย บาทครับผมขอบคุณครับ